มีประเด็นหนึ่งครับที่ไม่เสนอไม่ได้หากว่าใครนั้นตกเป็นเหยื่อของคดีอาชญากรรมครับคลิปนี้มีคำตอบครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆหน่อยฮะช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะฮะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยจัดรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนะฮะต่อ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับแล้วก็ได้คุยกับเหยื่ออาชญากรรมบ่อยมากครับทางออกนะฮะแน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางด้านของญาติผู้เสียหายเองเขาต้องการให้ดำเนินคดีกับตัวผู้ก่อเหตุถึงที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าในเมืองไทยของเรานะครับก็จะมีหน่วยงานหนึ่งที่จะคอยมาเยียวยานะคอยดูแลเรื่องของเงินทอง นะครับให้กับตัวญาติของผู้เสียชีวิตหรือว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อของคดีอาชญากรรมด้วยนั่นก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อในคดีไซยาไนด์เนี่ยนะครับล่าสุดคือว่านายวัลลภนาคบัวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับและโฆษกกระทรวงยุติธรรมเนี่ย บอกว่า ทางนางพงศวาสไกรอรุณสุดปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับได้สั่งการเร่งให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากกรณีที่ว่ามีข่าวการก่ออาชญากรรม โดยต้องสงสัยว่าผู้ต้องหาใช้สารไซยาไนด์ในการก่อเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็มีญาติของผู้เสียหายจำนวนหนึ่งติดใจการเสียชีวิตว่าถูกผู้ต้องหาใช้สารไซยาไนด์ในการก่อเหตุหรือไม่นะครับก็ส่งผลให้จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับมีทายาทของผู้เสียหายที่เคยรู้จักหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ต้องหาเข้ามาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนเป็นจำนวนมากครับและก็เกิดความสงสัยนะฮะในสาเหตุการตายของผู้เสียหายว่าอาจถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ กระทรวงยุติธรรมเองได้แจ้งให้สำนักงานยุติธรรมจังหวัดในพื้นที่เกิดเหตุลงพื้นที่แจ้งสิทธิ์ครับแล้วก็รับคำขอแล้วก็พิสูจน์สิทธิ์ผู้เสียหายในคดีอาญาโดยที่กรมคุ้มครองสิทธิ์และเสรีภาพนะจะให้ความช่วยเหลือเยียวยาหากว่าผู้เสียหายได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายจากการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่นโดยที่ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนนะครับผู้เสียหายตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนรวมถึงค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าดังนี้ครับเพื่อนๆครับอยากให้ฟังกันนะฮะแล้วก็ช่วยกันส่งต่อหน่อยหรือว่าตัดบางช่วงบางตอนไปให้คนอื่นฟังกันต่อก็ได้หนึ่งครับกรณีเสียชีวิตนะฮะ แต่ว่าต้องบอกงี้หน่อยฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง คือว่าค่าตอบแทนกรณีถึงแก่ความตาย ห้าหมื่น บาท หนึ่งจุดสอง ครับค่าจัดการศพ สองหมื่น บาท หนึ่งจุดสาม นะครับค่าขาดอุปการะเลี้ยงดู สี่หมื่น บาท หนึ่งจุดสี่ ครับค่าเสียหายอื่น สี่หมื่น บาทก็จะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะฮะเนื่องจากว่าเป็นกรณีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญประชาชนให้ความสนใจ สองครับที่จะได้ฮะคือว่ากรณีบาดเจ็บครับ นะนั้นเจาะลงไปฮะคือ สองจุดหนึ่ง ค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สี่หมื่น บาท นะ สองจุดสอง คือว่าค่าฟื้นฟูสมรรถภาพเท่าที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน สองหมื่น บาท สองจุดสาม ครับค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ให้จ่ายในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในท้องที่จังหวัดที่ไม่อาจประกอบการได้ตามปกตินะครับไม่เกินหนึ่งปี สองจุดสี่ ครับค่าตอบแทนความเสียหายอื่นไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ ทางนี้การช่วยเหลือก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับของคณะอนุกรรมการประจำจังหวัดที่เกิดเหตุพิจารณาเป็นสำคัญนะครับโดยที่กระทรวงยุติธรรมเองก็บอกว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากในการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการกระทรวงยุติธรรมมีกองทุนยุติธรรมที่จะช่วย สนับสนุนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีให้แก่ผู้เสียหายและญาติผู้เสียชีวิตได้เช่นค่าเดินทางค่าที่พักค่าตรวจพิสูจน์ค่าใช้จ่ายในการจัดเตรียมเอกสารนะฮะโดยสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมและสำนักสำนักการยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งหรือว่าทางแอปพลิเคชันนะครับยุติธรรมใส่ใจนะฮะนอกจากนี้แล้วคือว่าตามพรบการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะมาตรา ห้า วงเล็บสี่ได้เปิดกว้างให้ญาติผู้เสียชีวิตที่ติดใจสาเหตุการตายสามารถติดต่อขอรับการตรวจชันสูตรซ้ำได้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นโปร่งใสอำนวยความยุติธรรมและก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมด้วยนะฮะที่บอกว่ามุ่งเน้นถึงกระบวนการที่ทำให้เกิดความยุติธรรมในสังคม นะครับซึ่งสถิติจากการตรวจพบไซยาไนด์ตั้งแต่ปี หกสาม จนถึงปัจจุบันครับพบจำนวนสี่คดีครับ นะจำนวนหนึ่งคดีในปีหกสี่จำนวนสองคดีฮะ แล้วก็ปีหกห้าจำนวนหนึ่งคดี นี่ฮะเพื่อนๆครับ เราคงจะต้องมีการติดตามกันต่อไป นะเรื่องนี้เพราะว่า สังคมเนี่ยก็กำลังจับตาดูอยู่นะครับว่าจะสามารถรวบรวมพยานหลักฐานได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไร และตัวผู้ต้องสงสัยใช่ผู้ก่อเหตุจริงหรือไม่ต้องบอกว่า ตัวผู้ต้องสงสัยนั้นยังบริสุทธิ์อยู่เพราะว่ายังไม่ถึงขั้นตอนของศาลฮะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาอยู่ นะครับอ่ะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกแง่มุม ในช่องทางนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยครับ